มาแข่งกันกินหม่าล่านะคะ
ตั้งหลักให้มั่น จับให้แน่น กัดลงไป อย่าเอามาทำอีกนะ
มึงกิน
เฮ้ย
ใช่บรอกโคลี่อร่อยมาก
กรอบหอมหม่าล่า นี่ถ้าลืมอย่างเงี้ย
มึงกินหม่าล่าครั้งแรกเมื่อไหร่มึงคิดดีๆ
มึงคิดดีๆโบหม่าล่าครั้งแรกเมื่อไหร่
ความทรงจำ
สิงคโปร์ซันตาลาว
มึงคิดดีๆ อันนี้ถ้าตอบไม่ได้คือจบแล้วนะ อันนี้พูดจริงๆจบ
จบเลยไม่เฉลยด้วย
แล้วก็คล้ายคาง
จนกว่า
อันนี้เยี่ยมมากเลยนะ
คล้ายคางอย่างนี้เหรอ
มึงจะจำได้
bowkanyarat เย้ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแข่งกันกินหม่าล่านะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยกำเนิดได้จากคลิปนี้นี่กินหม่าล่า100 ไม้กับนี่แข่งกินหม่าล่ากับพี่ชายนะคะ แต่วันนี้ก็คือมีแฟนแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องแข่งกินหม่าล่ากับแฟนของเรา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า มาดูวิถีชีวิตของเขากัน ซันตาคลอสไปไหนเอ่ย
ห้าครับ
<laughs>
นะ
เธอต้องทักทายเพื่อนๆก่อนนะ
สวัสดีครับเพื่อน
แล้วจะบอกว่าเราเนี่ยอยู่กันสองคนในวันนี้เนื่องจากว่าอะไรแม่ของเรากับพี่ชายของเขาคือเขาไม่รู้ว่าวันหยุดงานคือวันไหนคือเขานัดกับเพื่อนนัดกับญาติๆไว้วันที่12ซึ่งบริษัทเราหยุดงานวันที่13เดี๋ยวโบจะอินเสิร์ตให้ว่าลุงน้อยกำลังทำอะไรอยู่ เล่นน้ำค่ะเพราะเราเล่นน้ำอย่างมีความสุขส่วนแม่ของเราก็เป็นคนถ่ายให้เขาชีวิตมีความสุขตัดภาพกลับมาที่ลูกๆก็คือเราทำงานกันก่อนเดี๋ยวเราทำงานให้นะคะซึ่งวันนี้เราจะมาแข่งกินหม่าล่ากับสุธีนะคะเราจะวางเงินเดิมพันเอาไว้ก็คือสุธีต้องเอาเงินตัวเองออกมา 2,000 แล้วโบต้องเอาเงินตัวเองออกมา 2,000 ถ้าใครกินได้เยอะกว่าเอาไปเลยค่ะแต่ว่าเราจะมีตัวช่วยก็คือเดี๋ยวจะมีบวกหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปเรียกพี่ๆของเรามาช่วยกันแต่เราไม่ได้บอกเขานะว่านี่แข่งกัน
คือเราอะแข่งกันสองคนเว้ยแต่ว่าตัวช่วยของเราอะเราไม่รู้ว่าในทีมของเราจะได้แจ้หรือจะได้เฮียถูกปะ
คือจะชวนคุยอะไรกันก็ได้
ชวนคุยอะไรก็ได้เขาจะทำอะไรก็ได้เพราะเราไม่ได้บอกเขาว่าเราแข่ง ทุกคนรู้แล้วถ้าอยากสวยต้องใส่ฟิลเลอร์ที่หน้านะหน้ามันดูเต่งตึงนะดูสวยอะ
ๆเธอก็ไปทำไอ้อะไรนะที่มันเจ็บทั่วหน้ารีจูรันเหรอ
โบจะเอาเธอไปทำเนี่ย
เธอก็ไปทำรีจูรันอีกรอบเลย
ไม่โบจะเอาเธอไปทำรีจูรัน
เธอต้องทำจะได้สวยๆไง
เอางี้ป่ะวันไหนอะเรามาเล่นเกมกันแล้วใครแพ้ต้องไปฉีดรีจูรันไหม เป็นบทลงโทษ
ไม่เอา
ไปสงกรานต์ไปไหนกันอะ
อยู่บ้าน
เพชรอยู่บ้านเหรอ
ไม่อยู่บ้านอยู่ในกรุงเทพนั่นแหละไม่ได้ไปไหน
อ๋อแคทอะ
ไม่ได้ไปไหนค่ะ
อยู่ในกรุงเทพ
คุณโมเห็นใช่คุณโมเห็นกฎอันนี้ไหมที่เที่ยวที่สยามอ่ะ
ทำไมอะ
เขาสงกรานต์สยามเขาบอกห้ามใส่ขาสั้น
อ๋อ
ห้าม
ได้ยินแล้วมีคนเขียนว่าอะไรวะคุมกำเนิดอีกี้ เขาเรียกสกอยว่าอีกี้ตลกว่ะเราอะอยากเที่ยวสงกรานต์มากนะแต่รู้ปะคืองานเราไม่รู้ว่าเยอะหรืออะไรอะลืมตามาอีกทีคือสงกรานต์แล้วอะจองอะไรไม่ทันเลยรู้ปะเคลียร์งานกันจนแบบอ่ะสงกรานต์ปีนี้จัดบ้านแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยคือไม่รู้จะทำอะไรพออายุมากขึ้นคือถ้าเกิดตอนเด็กๆอะเราจะแบบกระดีกระดาเลยนะรอเพื่อที่จะสงกรานต์เพื่อที่จะไปเล่นเลยนะแต่พอเราแก่แล้วอะทุกคนเราจะรู้สึกว่าแบบโอ้โหสงกรานต์คือแบบการได้พักผ่อนอะการได้หยุดอะนั่นแหละอันนี้คือความสุขของคนอายุเยอะเข้าใจแม่แหละคือแม่ไม่ชอบไปเที่ยวลุงน้อยไม่ชอบไปเที่ยวคือแค่เราอายุเท่านี้26นะเรายังแบบอยากอยู่บ้านอะแล้วถ้าเราอายุเท่าแม่เราคงไม่อยากไปเที่ยวเลยอะการอยู่บ้านมันคือที่สุดแล้วอะ
รอ
ทุกคน บ้านผมเองครับบ้านผมครับ บ้านผมเองครับ การอยู่บ้านมันคือที่สุดแล้วอะการอยู่บ้านมันคือที่สุดแล้วอะ วันนี้เราใช้หม่าล่าของตัวเฮียนะคะใครสนใจสั่งซื้อก็ add ไลน์ add เฮียเลยนะคะขายดีมากขายดีจนแบบบ้านหมดแล้วหนี้สินหมดทุกอย่างแล้ว กำลังถ่ายกันอยู่เลยอะ
หมอทีมงานทีมกล้อง
เราลองโบกมือปะข้างในเห็นปะเราลองโบกมือ
YMCA
เฮ้ยมันไม่เห็นว่ะ ให้กำลังใจ ให้กำลังใจเอามาล่าไม่เปิดบ้านให้ด้วยนะ
มาดู เดี๋ยวกินด้วยนะ
โบก็จะเรียกเฮียไปกินด้วยนะ
เดี๋ยวอันนี้เสร็จก่อน
อ่ะถ้าอันนี้เสร็จแล้วไม่ไปนู่นนะ
กระทืบเลยทืบเลย
ถ้าวันนี้ไม่มีเฮียอยู่กระทืบค่ะ
เฮียกิน
เฮ้ยไปหาซื้อจากไหนมา กินเลยได้ปะ
ยังไม่เสร็จทำถังหูลูกก่อน
เฮ้ยทำไมต้องเสียงดังใส่
เอ้ยทำไมอ่ะ เดี๋ยวเฮียทำเสร็จนะแล้วโบลองชิมให้เฮียหน่อยแล้วถ้าเกิดอร่อยแล้วบอกอร่อย
ไม่เมื่อวานมาไปทำผมใช่ไหมคะเขาถามอ๋อไปทำแผลเขาถามว่าคุณโบกับคุณมานี่คือตีกันเป็นคอนเทนต์ไหมคะ
อ่ะ
อ๋อ
โชว์ให้ดูหน่อยค่ะว่าชีวิตจริงหรือคอน
คอนเทนต์ค่ะ
ไม่ได้อาชีพจริงก็คือตบอย่างนี้เลยทุกคนจริงๆมีอะไรก็
เทนต์
อย่าตีหน้านะเจ็บ
เดี๋ยวดูนะทุกคนวันนี้โบทำปิ้งย่างหม่าล่า
ใช่ค่ะ
และเดี๋ยวช่องเฮียเสร็จเฮียวิ่งไปกิน
จะเสร็จเมื่อไหร่วะ
นี่น้ำตาลเสร็จปุ๊บ
ทุกคนพูดแบบ
ไม่ฟังน้ำตาล
ไม่คือมันเพิ่งเริ่มมันยังไม่ได้กินไง
เฮียถ่ายมาเป็นวันแล้วเสร็จแล้วต้มน้ำตาลเสร็จปุ๊บ
ไม่ถ่ายเป็นวันได้แค่นี้นะ
ใช่
ได้แค่เสียบไม้กับเทน้ำตาลนะคะ
ดูด้วยว่าใครเป็นเชฟนู่นเนี่ยแค่เสียบแต่2 ชั่วโมง
อ่ะเรามาหาพี่ชายแล้วมันทำทั้งวันมันได้แค่นั้นน่ะทุกคน
เจียม
โบตลกตรงที่ว่ามันบอกว่าทำมาทั้งวันแล้วคือมันได้แค่เสียบไม้กับเทน้ำตาลอะเลิศว่ะเฮีย
นี่นะครับเพื่อนๆสปอนเซอร์
ตัวเฮียค่ะ
ตัวเฮีย
ยังไม่เสร็จเดี๋ยวไปหานี่ด้วยพี่สาว อุ้ยแอร์เย็นเฉียบเลยโอ้ โห
เอาเลย
โอ้ทุกคนอันนี้คือแลคคูนมามีอยู่ไหนแลคคูนมามีอยู่ไหนลูกมามีอยู่ไหนคะ
นี่
เขาเปิดแอร์ไว้ให้หมาเขารวยขนาดไหนถามแค่นี้ เอาอยู่ข้างบน
นี่อยู่ข้างบน
ถ้าเรียกขนาดนี้มันน่าจะต้องให้ทำอะไรสักอย่าง ว้าว
คือกูอะรำคาญมากเลยอะขอกระทืบได้ปะ
มีตากล้องด้วย
ขอกระทืบได้ปะ
กระทืบได้ภาพไปกินหม่าล่ากัน
วันนี้1แถม1นะคะ กลับมาไลฟ์สดไม่มาไลฟ์สดในรอบ3 เดือนหน่อยดิค่ะ
นี่คือชีวิตของพี่ๆของเรานะคะนี่คือพี่ๆของเราก็คือ
กูกลับมาทำงานแล้ว
พี่สาวคือกลับมาทำงานแล้วส่วนพี่ชายก็คือมึงรู้ป่ะเฮียบอกว่าอะไรป่ะ
อะไร
มันบอกว่ามันถ่ายงานอยู่มันถ่ายตั้งแต่ตอนเช้าถึงตอนเที่ยงอ่ะมันเพิ่งได้เสียบไม้กับเทน้ำตาลอ่ะไม่โบจะเรียกมันไปกินหม่าล่าไงมันบอกอีกครึ่งชั่วโมงเสร็จแจ้ว่ามันเสร็จไหมแล้วโบจะเอาแจ้ไปนะ
ไปดิปะ
อีกชั่วโมงนึง
เอ้า
มาพูดไว้ก่อนไง
เออโอเคได้
เออโอเค
เจอกัน
เอาเยอะปะ
อันนี้คือเขาเรียกว่าไอ้นี่เลยนะหัวใจของหม่าล่าเลยนะโบจะบอกว่าเวลาโบไปกินร้านไหนอ่ะคือโบจะพกไอ้เนี่ยไปด้วยเพราะว่าบางร้านอ่ะเขาให้มาไม่พอแล้วมันไม่ชาเราเอาไปใส่เองใช่โบไปใส่เองคือแจ้อะมันไม่กินเผ็ดเพราะฉะนั้นโบจะสั่งแบบให้มันชากับเผ็ดไม่ได้โบก็ต้องไปกินรวมกับเขาแต่ว่าใส่อันเนี้ยตำเพิ่มเข้าไปเลิศมากสำหรับแบบการที่ไปกินร่วมกับคนอื่นอ่ะ
เม็ดชา
เราจะมาทดสอบว่า 1 ชุดสามารถปิ้งได้ถึง100 ไม้ไหม ถ้าถึงก็คือเลิศทักไลน์แอดเลยนะ ปิ้งให้แล้ว ดูดิ ให้เอามาผสมกับน้ำเปล่านะ เนี่ยผสมกับน้ำเปล่า มันข้นมากเลยนะ ความจริงไปเติมน้ำเปล่าเพิ่มก็ได้เนี่ย เออว่ะคุ้มว่ะ
บอกเลยนะหม่าล่าบ้านเฮียของเฮียลองสั่งซื้อมาดู
ฉุนมาก
ชิมก่อน
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยที่ทั้งบ้านเลยแม่งหอมหม่าล่ามาก
หอมหรือเหม็น
ลองชิมถังหูลู่เฮียทำเองไอ้บุ๊กทำไม่ได้เฮียทำ
อ๋อ
อย่าหัวเราะ
ไม่รู้ชะตากรรมเลยอะ
ไม่กินก่อน
แล้วนี่ถือจะไปล้างจานนะเนี่ย
กินดูก่อน
อ่ะดูทุกคนถังหูลู่เฮีย
อ่ะ ฟันหักได้นะครับท่าน เป็นไงดีไหม
อร่อย
เหมือนเกาหลีเลยนะ
อืม
<laughs> ทำหน้าดีๆด้วยแนะนำว่าทำเสร็จแล้วต้องรีบกินเลยเพราะถ้าทิ้งไว้นานเดี๋ยวมันจะแข็งไปแล้วมันจะแตก
อร่อย อืม
กติกามีอยู่ว่าเดี๋ยวเราจะนั่งกินกันอยู่2คนใช่ไหมแต่เรารู้กันแค่2คนว่าเราแข่งกันแล้วเราก็จะนั่งกินกันไปกินกันมาแล้วก็จะมีแจ้กับเฮียเข้ามาแต่แจ้กับเฮียจะไม่รู้ว่าเราแข่งกันอยู่นะเพราะฉะนั้นไอ้ที่ใส่ไม้เราจะวางไว้ตรงกลางใกล้ๆกันแจ้กับเฮียใส่ไม้ของใครคนนั้นก็ได้คะแนนไปเลยหรือในระหว่างที่กินอยู่เราจะใช้เทคนิคการโกงไงก็ได้หยิบไม้แจ้มาใส่ให้หรือหยิบไม้เฮียมาใส่ให้ก็ได้ไม่มีถูกผิดทั้งนั้นแล้วตอนปิดคลิปเลยนะเราก็จะมาวัดกันว่าใครมาเยอะกันถ้าใครมาเยอะรับเลย 2,000 บาทจากอีกคนนึง
พี่ชายเรามาแล้วค่ะ
ผมจะไม่มาได้ยังไงครับเพราะว่า
หม่าล่าตัวเฮียนะคะซื้อได้ที่ไลน์แอดตัวเฮียเท่านั้นนะคะในวันนี้
สปอนเซอร์
ไม่จะบอกว่าหลังจากคลิปที่เราไปปิ้งย่างที่300 ยอดอะ
เริ่มเลยเริ่มเลย
ครับผม
ไปปิ้งที่300ยอดอะใช้หม่าล่าของเราอะ
กินได้เลย
โคตรอร่อย
คนมาซื้อไป10 กว่าโล
จริงปะ
เอาไปเผาเอาไปเผา
อ่า
10 กว่าโลเฮียไม่นั่งนี่หรอก
แนะนำว่าเอาไปปิ้งย่างตอนแบบว่ารวมญาติอะวันรวมญาติอะเจอกันอะไรเงี้ยจะมองกล้องไหนดีวะเอากล้องนี้กันนะ
อือหือ อือหือ
แนะนำให้ไปปิ้งกันวันรวมญาติอะ
แกไปซื้อเนื้อที่ไหนมาฮะ
อร่อยมากขอหนึ่งคำให้หม่าล่าเฮียหน่อย
โคตร อร่อยมาก
อร่อยครับ
หอมมาก
ไม้เสียบอันนี้
มันหอมอ่ะ
เบคอน
ต้องขอบคุณทุกคนที่มาอุดหนุนจริงนะหม่าล่าเฮีย
มีคนอุดหนุนด้วยเหรอ
10 กว่าโลเดือนที่แล้ว
อือหือไม่ถูกอ่ะ
ขอบคุณทุกคนด้วย
แพงๆนะ
สั่งซื้อที่ไลน์แอดตัวเฮียนะครับขอบคุณครับส่วนน้ำปลาร้าโบก็ซื้อที่
ไลน์แอป
ตัวเฮียครับแต่เฮียโบเพิ่ม10 บาทที่บ้านหน่อยดิ
ล้อเล่นนะคะซื้อได้ที่ Shopee LINE MyShop หรือ TikTok Shop นะคะซื้อกับคนขี้โกงไม่ได้นะคะหยอก
ถ้าโบว่าเฮียเฮียเอากลับบ้านเลยนะ
หยอกเฮียคิดอะไรมาก
อันนี้คือเนื้ออะไรครับสุธี
เนื้อวัวฮะ
เนื้อวัวขุนไหมโคขุนไหม
ไม่ขุ่นนะฮะ
ไม่ขุน
ไม่ธรรมดาเลยเนื้อวัวธรรมดาเลย
ใช่เอาลองเอียงกิน
เฮียสัมผัสได้ถึงความเหนียวความเหนียวที่อร่อยอันนี้เป็นสัมผัสได้ถึงความเหนียวที่อร่อยเลย
รู้
พอลิ้นแตะเนื้อเนี่ยหม่าล่าจะมาก่อนแล้วกลิ่นเนื้อมันจะมาทีหลัง
ฮะ
ตั้งหลักให้มั่นจับให้แน่นกัดลงไปแล้วใช้มือสองข้างประคองเพื่อที่จะดึงมันออกมา
อืม
อย่าเอามาทำอีกนะ นี่เห็นเขาขายกันอะ
อืม
ตามตลาดนั้นอะมีคนซื้อไปขายด้วยนะเขาขายกันมาก็10 บาทเขาบอกว่าเฮียขอบคุณมากนะที่สร้างอาชีพให้หนูเฮียก็ขอบคุณมากทุกคนที่อุดหนุน
อืม หม่าล่าตัวเฮียโคตรอร่อย
ขอบคุณครับนี่อันนี้เป็นปูอัด ปูอัด
มึงชอบที่เวลาเฮียมาเฮียจะดำเนินรายการให้อ่ะ
แล้วไงคือเจ้าของช่องมึงนั่งกินอย่างเดียวเลย ไม่บอกว่าปูอัดอะเอาไปทำขายอะกำไรดีมากเพราะปูอัดอะเขาเรียกว่าอะไรวัตถุดิบที่ซื้อมาถูกไม่แพงมากแล้วมาขายเนี่ยไม้ละ10
ครับ แจ้มาละ
บาท
ครับ
ดีสร้างอาชีพเฮียชอบให้คนเอาไปสร้างอาชีพ
เฮียกินเสร็จยังอ่ะ
บิวเฮียแนะนำให้กินอันนี้
กูขอน้ำก่อนได้ปะ
ไส้กรอกเดี๋ยวไส้กรอกอ่าน้ำอ่ะ
ไส้กรอกกูกินไม่ได้
งั้นบิวกินลูกชิ้นชีสอันนี้
อ่า
โคตรฉ่ำ
ชีสกินไม่ได้
งั้นบิวกินไม้เอาไม้ให้เฮียหน่อย
กินไม่ได้ดูเป็นปวก
ไม้แหลมอ่ะ
จบไหม
อ๋อเป็นปวกกินไม้ได้ครับผมเฮ้ยโบมีปลาดอลลี่ด้วยเหรอ
ใช่เป็นปวก
อ้าว
โคตรชอบเลยหมาย่างหมาย่าง หม่าล่าย่างปลาดอลลี่
เผ็ด
กินเสร็จใส่นี่นะ
อุ้ยนี่ลูกชิ้นชีสป่ะ
ใช่ อันนี้เป็นลูกชิ้นชีสในตำนานเลยนะเวลาแม่เอามาทำผัดกะเพรามีหลายคนอยากกินมากเลยลูกชิ้นอันเนี้ย
รู้ป่ะหนึ่งในเมนูนี้เราสามารถใช้เขาเนี่ยไปส่งของได้
เฮียรู้
อะไร
เห็ดเข็มดอง
เนี่ยไม่ใช่อะไร
เราสามารถใช้หนึ่งในเมนูนี้ไปซื้อของได้
ใช่
บอนดี้ฮะ
ไม่ใช่บอกเคอรี่ดิบอกเคอรี่ดิ
บอกเคอรี่ดิเดี๋ยวเคอรี่ไปส่งให้โอ้โหเฮียต้องขยี้ให้ยับบอกเคอรี่
บอกเคอรี่
เฮ้ย
บอกเคอรี่
คิดได้ไงวะ
ฮะ
ไอ้บิวมันคนที่หัวไปเรื่องมุกเรื่องพวกนี้
แม่ บอก
เพราะบิวกินเจลลี่ fish oil
จะทำให้บำรุงสมอง
มันไม่เจลลี่
แต่ถ้าเรากินเสร็จปุ๊บเราจะกินเจลลี่
ปุ๋ง
ผงพรุ่งนี้ตื่นมารับรอง
พรีไบโอติกโปรไบโอติก
หน้าท้องยุบ
และทานนี้ฮะ
ถ้านี้กินแล้ว
เป็นไต
เป็นไตอยากกิน
อันนี้ขวดเดียว100ไม้ฮะแต่อันนี้เรามี100กว่าไม้
ไม้เอาใส่นี่
ชุดหนึ่งทำได้เกิน100ไม้
มึงครับกูยังกินไม่หมดสักไม้เลย
น้ำไม้เมื่อกี้โบใส่ไปแล้ว
ไม่กูกินไปลูกเดียวนะกูกินไป2ลูกเองตั้งแต่กูมา
เฮ้ยไปแล้วดิ
มันบอกไม้แต่ในนี้ไม่ได้
ไม่เป็นชีส
กินไป2ลูกเองนะ
มื้อนี้ลงทุนไปกี่บาท
โอ้โห2,000
เฮ้ยอย่าบอกหมดนี่2,000
อร่อยว่ะ
2,000
จริงเหรอ
ถูกนะ
ถือว่าถูกมากนะ
ไม่ไปขายไม้ละ30
ได้กี่ไม้สุธีทำมากี่ไม้
ทำมา100กว่าไม้120อ่ะฮะ
ขายไม้30ได้ประมาณเกือบ4,000แสดงว่าได้กำไรครึ่งหนึ่ง
แล้วใครจะซื้อไม้ละ30อ่ะ
เดี๋ยวเฮียไปขายให้ดูไหมเนี่ยเดี๋ยวเราไปขายต่อ
ไม้ละ20ยังได้เลย
เดี๋ยวเราไปขายต่อ วางเงี้ยกินแล้ววางอย่างเงี้ยบอกเคอรี่
โคตรอร่อยเลยเนี่ย
ลูกชิ้นชีสอร่อย
บอกเคอรี่
แซ่บมาก
ให้ทุกคนโหวตว่าชอบอันไหนที่สุดกับหม่าล่าอันไหนเข้ากัน
เฮียใช่ป่ะ
อันนี้
เฮียชอบปลาดอล
เพิ่งเคยกินอันนี้อร่อยว่ะ
ชอบกุ้งฮะ
ไส้กรอกชีสอร่อยมาก
แล้วก็อันนี้ด้วยทุกคนอันนี้เป็นปูอัดอันนี้อร่อย
บิวว่าปูอัดอร่อยสุดว่ะ
ทุกคนบอกเคอรี่ย่างหม่าล่า
โคตรอร่อย
เฮียเอาหมูสามชั้นให้หน่อยเลย
สามชั้น
แกเอาไปใส่
เฮ้ยอร่อยมากเลยมึงกิน
เฮ้ย
ใช่บอกเคอรี่อร่อยมาก
กรอบหอมหม่าล่านี่หมูสามชั้น
เอาใส่อันนี้บ้างดิอันนี้มันเต็มแล้ว ให้มันเท่าๆกัน
พอกินน้ำเข้าไปอ่ะแม่งชาเลยอ่ะ
หม่าล่านี่คือในประเทศไทยอยากรู้ใครคอมเมนต์มายังไม่เคยกินหม่าล่าบ้าง
ชอบที่เพื่อนน้องคุยเก่งอ่ะ
ไม่จะบอกว่าหม่าล่าต้นกำเนิดของมันอ่ะจริงๆมาจากประเทศจีน
ใช่
ไต้หวันฮ่องกง
เอาแล้วมีความรู้
ครับ
ฟังพวกเราฟัง
แค่นั้นแหละพอละไม่แซว
ไม่อยากรู้จริง
แต่หม่าล่าเข้ามาในประเทศไทยแบบว่ามานานแล้วนะอยากรู้ว่าใครที่
เพิ่งมาฮิต
ไม่ใช่
ไม่ฮิตนานแล้วนะ
ใครที่อยู่ในประเทศไทยยังไม่เคยกินหม่าล่าลองคอมเมนต์มาหน่อย
เอางี้ทุกคนใครเคยกินอะไรเคยกินหม่าล่าครั้งแรกเมื่อไหร่
เฮียเหรอโอ้โหไม่ย้อนกลับไป
รู้จักหม่าล่าครั้งแรกเมื่อไหร่
กรุงศรีอยุธยา
มีหม่าล่าแล้วเหรอ
ไม่มี เฮียรู้จักหม่าล่าเพราะไอ้โบเฮ้ยไม่ใช่สมัยก่อนเฮียไปกินชาบูหม่าล่าที่เชียงใหม่ร้านของพี่ชายแม่บุ๊ก
อ๋อ
อันนั้นน่ะทำให้เฮียรู้จักหม่าล่าจริงๆสมัยที่บิวไปกับเฮีย
แต่ครั้งแรกของโบเลยคือที่ไหนวะ
ที่ไหนบิ๊กซี
สิงคโปร์ที่เจ๊พาไปกินหม่าล่าตรงไชน่าทาวน์อะ
รู้สึกยังไงตอนกินหม่าล่าตอนแรก
เฉยๆ
อร่อยฮะชา
ฉุนมาก
สำหรับเฮียหม่าล่าคืออะไรป่ะมันคือแบบทำมาเพื่ออะไรให้มันชาลิ้นตอนแรกคิดอย่างนี้ทำเพื่ออะไรให้มันชาลิ้นแต่พอ
อืม
แต่
กินไปกินแม่งอร่อย
มันลืมความทรงจำระหว่างบิวกับมันเว้ย
อุ้ย
อุ้ย
อันนี้ไม่ได้ว่ะ
ฮะ
ถ้าลืมอย่างเงี้ย
มึงกินหม่าล่าครั้งแรกเมื่อไหร่มึงคิดดีๆ
มึงคิดดีๆโบหม่าล่าครั้งแรกเมื่อไหร่
ความทรงจำ
สิงคโปร์ไชน่าทาวน์
มึงคิดดีๆไหนนี่พูดเหมือนรู้เลย
คิดดี
เจ๊พาไปกิน
ไม่ใช่คิดดีๆ
คิดดีๆครั้งแรกเลยเหรอ
ไม่ไกลไม่ไกลเลย ครั้งแรกเลยมันกิน
ที่ไหนวะ
ก่อนที่มันไปกินที่สิงคโปร์อีก
อันนี้ถ้าตอบไม่ได้คือจบแล้วนะอันนี้พูดจริงจบ
จบเลยไม่เฉลยด้วย
แล้วก็ค่าย
อุ้ย
จนกว่า
คาด้วย
อันนี้เยี่ยมมากเลยนะ
ค่ายคาอย่างนี้เหรอครั้งแรกที่ทุกคนกินหม่าล่าที่ไหนลองคอมเมนต์เดี๋ยวดูโบนี่กินครั้งแรกที่ไหน
มันจะจำได้
ทุกทีกินครั้งแรกที่ไหน
ๆที่ตัวเฮียฮะ
จริงปะเนี่ย
จริงฮะ
เดี๋ยวเฮียเซ็นเช็คให้
ไม่จริง CK
นี่เฮียจะกินนี้
<laughs> แต่
ไม่ใช่ผมไม่ได้กินที่ CQK ที่แรกนะ
หมายถึงสุธี
อ๋อ
กินที่นี่ฮะ
ครั้งแรกเลยเหรอที่ย่างอย่างนี้
ตัวเฮีย ใช่ฮะ
โบน่าจะกินที่นี่ปะไห่ตี้เหลาเหรอตอนนั้นยังไม่รู้จักไห่ตี้เหลาเลย
ใช่
ไม่ใช่
ที่ไหนแล้วมึงก็พูดดิ
คิดดีๆนะเว้ยคิดดีๆ
งอนแล้ว
เอ้ยทั้งอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่ใส่ใจพี่น้องเว้ย จริงจริง
โอ้ยเสี่ยม
เมื่อเช้าฟังเรื่องผีสี่เรื่อง
บิวนี่มันติด
ติดมากเลยอ่ะมึงสนุก
มันเป็นคนที่แบบทำ
มึงแล้วมึงจะไอ้นี่นะ
มาก ไม่หลอนเลยกูนอนหลับสบายอุ้ยจะติดเรื่องผีมากเลยทำไงดีวะ
บิวต้อง
เฮียเอาไม้ใส่ในนี้
เลิกดู
เฮียฟังคุณมาวินเล่าเรื่องผียัง มาวินอะ
มาวินไหนวะ
มาวินกระจก
อุ้ยมาวินเล่าดีมาก
มึงคุณมาวินเล่าเรื่องผีสนุก
คุณมาวินที่เป็นชอบกินน่ะเหรอ ที่ชอบกินน่ะเหรอ
สนุกมาก
ที่ชอบกินใน
มาวินนะ
ใช่ใช่
TikTok เหรอ
ฟีเวอร์นะ
ใช่ใช่
ไม่เคย
จริงเหรอเขาเจอคนกับตัวเองเหรอ
อังคารคุมโปงอ่ะเขาไปเล่าอ่ะมึงรู้ป่ะเขาเป็นคนที่เล่าเรื่องผีสนุกมากแล้วเขาเจอบ่อยด้วย
เขาอะมี sense เหรอ
เขาไปเจอที่โคราชอะโรงแรมอะโอ้โห
ลองเล่ามาลองเล่าฟัง
เขาบอกว่าทริคคืออันนี้ระหว่างที่ทุกคนกินไปนะเขาบอกว่าวันนั้นอะเขาไป
เอาอันเอไม้ใส่
บิวขอเล่าคร่าวๆนะทุกคนขอเล่าคร่าวๆอาจจะจำได้ไม่หมดเพราะฟังครั้งเดียว
เดี๋ยวแป๊บนึงพักแป๊บนึงอะไรวะ
เอาใส่ไม่ใช่มาวางอย่างนี้
อ๋อเฮียขอโทษโบบอกเฮียดีทำหน้าดีๆด้วยไม่เอาอย่างนี้ถ้าดึงหน้ามันไม่ดี
เอาใส่
ถ้าอย่างเงี้ยได้ไม่อยากให้โบดึงหน้าเฮียไม่ชอบ
หืม อะไร
<laughs>
<laughs>
ไม่ใส่เพื่ออะไรวะ
แล้วไปเทใส่ไหนอะ
ไม่ได้มาบังหน้าบังตาเพื่อนๆอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรบังมา
เล่าให้ฟังคร่าวๆนะแต่คุณมาวินเล่าสนุกมากเลย
อ่ะ เรื่องผี
แล้วคุณมาบิวจะสนุกไหมเขาบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปโรงแรมและโรงแรมบอกว่าไม่มีห้องแล้วค่ะอย่าไปฝืนถามเขาว่า
ขอได้ไหมสักห้องหนึ่ง
อีกสักห้องนึงมีเหลือไหมคะก็ไม่มีแล้วไง
ทำไมอ่ะ
แรม
เสร็จปุ๊บบังเอิญว่าเขาถ่ายงานนู่นนี่นั่นสิบอกเขาต้องเป็นรอนโรงแรมนี้ใช่ป่ะให้ผู้จัดการไปด้วยคือเหมือนเขาไปกับทีมงาน4คนมั้งเลยได้ห้อง VIP เลยก็เลยเจอแบบ VIP
ไปขยันขยอใช่ไหมขอสักห้องนึงนะ
ใช่เขาก็ให้ไงให้ห้อง VIP เลยแบบเป็นห้องใหญ่ๆอ่ะแบบเป็นห้องมีโซฟาแล้วก็แบ่งเป็นอีกห้องนึงก็คือเป็นห้องนอนแบบเป็นห้องแบบ VIP อ่ะเหมือนกับแบบว่า ทำงานนู่นนี่นั่นเหนื่อยเสร็จปุ๊บเขาก็เลยขึ้นห้องมานั่งตรงโซฟาใช่ไหมแล้วเหมือนแฟนเขาอ่ะก็ไปอาบน้ำ
อ่า
แต่ตัวเขาเองอ่ะกินเบียร์มาเยอะๆเพราะว่าเขาอ่ะมีเซนส์แล้วว่าห้องเนี้ยมีอะไรแน่นอน
อ๋อมีเต็นท์เลยเหรอ
เขากินเบียร์เยอะๆเพื่อให้แบบ
หลับไป
หลับไปแต่มันไม่ยอมหลับแฟนเขาอยู่ดีก็เดินมาบอกว่าขอกินด้วยดิ
อันเนี้ยโคตรอร่อย
แฟนของคุณมาวินอ่ะขอมากินเบียร์ด้วยไม่อาบแล้ว
แบบไม่อาบน้ำแล้ว แบบขอมานั่งดูทีวีด้วยไม่อาบแล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอยู่ดีๆเว้ยทีวีก็ดับดับแบบปุ๊บเลยอะ
แล้วไงต่อโอ้เจ็บ เพราะว่าเราไปนั่งทับไอ้รีโมทใช่ไหม
ไม่ใช่เขาบอกทีวีดับจริงคุณมาวินเขาก็เลยพูดกับแฟนเขาบอกว่าถ้าเขาไม่อยากให้เราอยู่อะเดี๋ยวมันก็จะคงจะมีอะไรสักอย่างเองเสร็จปุ๊บรู้ป่ะเห็นทวิตไฟป่ะที่มันเราไว้เปิดปิดอะ
อ่า เออ
มันขยับเองเงี้ยตึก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 แล้วไฟอะปับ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 อย่างเงี้ยจริงๆ
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
จริงเหรอวะ
จริงเงี้ยถ้าไม่ใช่คุณมาวินกูไม่เชื่อนะทีเนี้ยเขาก็เลยเรียกน้องทีมงานอะ
อย่างงี้ไง อ่ะยังไงต่อ อ่า
วิ่งขึ้นมารับหน่อยบอกไม่ไหวแล้วต้องออกแล้วคือจะย้ายออกจากห้องนี้เลยใช่ป่ะ
คือจะออกจากวันนั้นเลยเฮ้ยเป็นใครก็ไม่ไหวเฮียก็ไม่ไหว
เสร็จปุ๊บ ใช่เสร็จปุ๊บอะทีมงานเขาอะก็รีบเหมือนขึ้นลิฟต์มาแล้วก็วิ่งกรี๊ดขึ้นมาเลยใช่ป่ะ
อ่ะ อ่ะ
วิ่งกรีดขึ้นมาทำไม
แต่เขา ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากี้ทำไมก็วิ่งมายังไม่ได้ถามกันตอนนั้นก็รีบแบบย้ายของออกไปอะไรอย่าง
อ๋อเหรอ
โอ้ยมันไปตอนนั้นเลยเหรอ
เงี้ย ใช่ออกไปตอนประมาณเที่ยงคืนโคราชเขาก็ให้พนักงานมารับใช่ไหมเสร็จปุ๊บพอถึงแบบประมาณเดินไปถึงลิฟต์อะเหมือนพนักงานอะเขาเล่าว่าอะไรวะเดี๋ยวก่อนเขาเล่าว่าเหมือนเขาอะเจอใครสักคนนึงอะไรบูจำไม่ได้นะแต่ว่าอยู่ดีๆเว้ย
จังหวัดอะไรวะ ไอ้เหี้ยมันควรจะ
โอ้
เฮ้ย
โอ๊ย
ไอ้เหี้ย
มึงนึกได้มึงก็พูด
คุณมาวินเขาหันหน้าไปเว้ย
ไอ้
แล้วชี้ไปที่ห้องแบบเดินมาถึงจะลงลิฟต์แล้วเหมือนแบบกูรอดแล้วอะ
แล้วเราจะหันไปที่ห้องตัวห้องตัวเอง
อีผีตัวไหนหลอกกูนะขอให้แม่งไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดไม่ได้แบบนู่นนี่นั่น
พูดอย่างนี้เลยเหรอ
เสร็จปุ๊บทำอุ้ยเหี้ยขนลุก
เอ้ย
โอ้มึงพูดเถอะ
เสร็จปุ๊บ มึงเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะ
เออเอาเลย
ห้องอะตั้งแต่หน้าลิฟต์อะมีคนเคาะประตูไล่ไปทุกห้องอย่างเงี้ยเลยอะ
ไอ้เหี้ย
ขนลุกอะไรสัตว์จริง
เฮ้ยจริงปะเนี่ย เคาะอย่างเงี้ยกึ่ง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 อย่างเงี้ยเหรอ
ไปทุกห้องอะรัวไปเลยอะปับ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 อย่างเงี้ยตรงทางที่เขาเดินแล้ววิ่งเลยวิ่งลงเลย
อืม
ที่นี่ไม่ได้เจอผีธรรมดานี่ซุปเปอร์ไซย่าเลยเนี่ย
ใช่เขาบอกว่าถ้าห้อง
แล้วเขาลงลิฟต์หรือเขาวิ่ง
ลงลิฟต์ดิเขาบอกว่าถ้าห้อง
แล้วเขาวิ่งไปไหน
เขาวิ่งไปไหนเขาวิ่งลงไปข้างล่างเนี่ยไปเปลี่ยนห้องไง
ก็มึงบอกเขาลงลิฟต์กูก็เลยงงว่าตอน
เขาก่อนเขาจะลงลิฟต์
เขาพูดก่อนไงชี้ก่อนตอนลิฟต์เปิดอะ
เออ ชี้ไปที่ห้องหลังนั้น
ไอ้ผีตอนไหนที่มาหลอกกูได้ขอให้ไม่ได้ไม่พูดได้เกิดแล้วมันเสียงไล่มาเลยใช่ป่ะ
แล้วเขาอ่ะบอกว่าถ้าห้องเดียวอ่ะยังพอโอเคแต่เนี่ยแม่งไล่ทุกห้องเราซ้ายขวาปั๊บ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 ได้ยินหมดเลยแล้ววิ่งดิวิ่ง
ได้ยินกันหมดเลยเหรอ
ไม่แล้วผีมันจะทำท่ายังไงวะเฮีย
ลงไป
ไอ้เหี้ยมาดิมั้ง ไม่ให้คุณทำให้ดูอีก
เขาเลยลงลิฟต์ไปใช่ป่ะไปนั่งอยู่ตรงล็อบบี้ข้างล่างนั่งกินเบียร์
อ่า อืม อืม
เครียดอะ
มันกินต่ออีกเหรอ
แล้วก็เปลี่ยนห้องมัน
ยังอยู่ต่ออีกเหรอ
ไปเปลี่ยนห้องเอ้ามันดึกแล้วอะไปไหนอะ
ชั้นไหนชั้นเดิม
ไม่ไปอยู่ล็อบบี้ข้างล่างไปห้อง
ไม่ถึงว่าเปลี่ยนห้องอ่ะ
เปลี่ยนห้องบูก็ไม่รู้
อ่ะ
เป็นกูกูอยู่โรงแรมเดิมไม่ได้แล้วนะ
ไม่
เขาไปเปลี่ยนห้องแล้วเขาก็เลยมานั่งแบบนั่งคุยกันแบบเฮ้ยไหนๆเรามาเจอผีแล้วเรามาคุยเรื่องผีกันดีกว่าบอกว่าเปิดโลกเปิดโลกเหมือนคุณมาวินเขาเห็นผีบ่อยอะ
นะเขาก็เล่าว่าเจออะไรบ้างขำๆเครียดๆเสร็จปุ๊บเข้าห้องน้ำห้องน้ำจะอยู่หลังล็อบบี้คือเดินไปสุดทางแล้วอยู่ฝั่งซ้ายอะ
ขอถามก่อนมีคนอยู่ในล็อบบี้ไหมหมายถึงว่าพนักงาน
มีคนนึ
โอเคอ่ะ
งตอนนั้นเขาได้ย้ายห้องอะนะ
อุ่นใจละถ้ามีคนอยู่ในล็อบบี้เราจะอุ่นใจ
แต่ปุ๊บทีนี้เขาก็เดินไปเข้าห้องน้ำกับน้องผู้ชายคนหนึ่งไปก็ไปฉี่พอฉี่เสร็จปุ๊บ
อ่ะ อ่ะ
บิวจำไม่ได้ว่าเขาพูดว่าอะไรหรือว่าอยู่ดีเป็นอะไรคือเขาอะเข้าไปฉี่เสร็จปุ๊บใช่ป่ะ
อ่ะ
อยู่ดีอะไฟในห้องน้ำอะมันกระพริบอีกแล้ว
อ่ะไฟตกได้เป็นไปได้
ใช่ไฟแบบปึ๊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 บเสร็จปุ๊บไอ้น้องที่ฉี่อยู่ข้างๆอะ
อืม
ร้องกรีด
ทำไม
ตอนที่จังหวะไฟกระพริบอะผมเห็นคนใส่ชุดไทยมีแต่ครึ่งตัวไม่มีครึ่งบนอะ
โอ้โห
เห็นแต่ขาอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
อ๋อเห็นขาเหรอ
แค่ชุดไทยก็หล่อแล้ว
สะท้อนกระจกสะท้อนไหมข้างหลังอะก็วิ่งดิเสร็จปุ๊บใช่ป่ะเขาก็เลยเหมือนเจอผู้จัดการแล้วบอกเป็นยังไงบ้างคะนอนหลับสบายดีไหมแบบห้องโอเคไหม
แล้วไง
น่านมี
กูด่าเลยนะ
เขาบอกว่าถามจริงๆนะมีอะไรหรือเปล่า
ถ้าเขารู้อยู่แล้วอะ
เออ
ไม่มีค่ะไม่มี
เออเหรอ
ถามจริงๆมีอะไรไหมไม่งั้นเขาจะเอาไปเขียนรีวิวนะ
อ่า
เจออะไรมาเหรอคะเอ๊
เอาละไอ้คำเนี้ย
โอ้นี่โดนเลยนะถ้ามีแล้วไม่บอกอ่ะ
แม่งคำนี้แหละ
เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าบนห้อง VIP เขาเจออะไรมาบ้างเขาบอกเจอแค่นี้เหรอคะ
อุ้ย
ถือว่าเบามากเลยนะคะผู้จัดการเขาก็เลยถามว่าแล้วคนอื่นอ่ะเขาเจออะไรบ้าง
เนื้ออร่อยแต่
อืม
เขาก็เลยบอกว่าคน
เหนียว
ใช่
อื่นอ่ะเหมือนเขานอนอยู่ในห้องใช่ป่ะแล้วเหมือนกับเขาเดินออกมาเหมือนเข้าห้องน้ำอะไรสักอย่างอ่ะเห็นตรง
กินเลย
อืม
โซฟาป่ะที่มันเป็นที่ดูทีวีอ่ะ
อืม
นั่งดูทีวีอยู่เลยจ้าผู้หญิงผมยาวๆนั่งดูอยู่เลยแล้วก็หันคอมาอย่างเงี้ย
อะไร
หันมาหาอย่างเงี้ยแล้วยิ้มอ่ะ
เฮ้ย
น่ากลัวไหม
ที่ไม่ไหวนะ
น่ารักไหมกูเล่าว่าอะไรแต่แก
เราให้ได้นะ
เล่าไม่ได้อ่ะเราไม่ได้ไม่งั้นกูไม่มาถ่ายคลิปกับมึงแหละ
กูไม่สนใจ เออ แล้วมี
ห้ามบอกห้ามบอก
ค้างอีกเรื่องหนึ่งด้วยเรื่องหม่าล่ากินครั้งแรกเมื่อไหร่กับบิว
อ่า
กับเรื่องเมื่อกี้มันเล่าอะไร
ใช่กูเล่าอะไร
ถ้าไม่ได้ไม่ใส่ใจ
ถ้าไม่ได้ตัดเลย
ไม่เห็นอีกแน่นอนบิวที่ช่องนี้พูดมาเมื่อกี้บิวพูดอะไรนี่ไม่ได้เสียมเฮียเป็นกรรมการ
ไม่ได้
เขาบอกว่าเจอแค่นี้เหรอคะ
เออแล้วอะไรต่อ
คนอื่นเจอมากกว่านี้อีกนะคะ
โอ้มันลิฟต์ปุ๊บไปนานอยู่นะมันหายไปเยอะอยู่นะแล้วไงต่อ
มันย้อนไปเยอะเลยมัน แล้วอะไรอีกอ่ะ
แล้วคนนี้ก็เขาก็เลยย้ายโรงแรม
จบเลยอดีเอสเลย
ไม่จบเลย
อันนี้ก็จบเลยอ่ะบิวรู้สึกยังไงกับโบ
DN แย่
ที่พูดแล้วเขาไม่ใส่ใจ
ใช่มันไม่ฟังแต่ถ้าใครไม่ฟังเขาโกรธ
ผิดกันแล้วกัน
ไม่ขอโทษ
ถ้าขอโทษงี้ ให้อภัยไหม
ขอโทษจากใจจริง
ขอโทษจากใจสาบาน
โอเค
ถามจริงนะเวลาเราเจอผีอะเรากล้าเราสมมติเราเจอเรากล้าตะโกนเรากล้าพูดป่าวะ
ไม่
สมมติถ้าเจอแบบเป็นตาเนื้ออยู่ตรงหน้าแหละทำยังไงวะ
แล้วรู้ว่าเขาเป็นผีใช่ไหม
กูคุมโปง
เออรู้ดิอยู่คนเดียวอะ
ถามใจจริงๆนะก็คืออยากจะคุยกับมันให้รู้เรื่อง
สมมติเดินออกมาปุ๊บแล้วเห็นมีผู้หญิงนั่งดูทีวีอยู่แล้วเราอยู่คนเดียวอะจะทำยังไง
เป็นเงา เงาดำ
บิวแค่อยากรู้ว่าถ้าเป็นบิวนะบูอยากคุยนะไหนเจอแล้วอะ
นั่งครับ อยากคุยจริงๆมึงมาได้
บูอยากรู้ว่าแบบว่า นี่คือเป็น
นี่คุณเป็นผีเหรอ
ผีเหรอวะมันหายไปเลยหรือมันเป็นยังไง
แล้วคุณลองหายผมดูหน่อยครับอยากเห็นอย่างนั้นอ่ะ
อืม
คุณลองหายแบบฟึ้งหายไปหน่อย
แล้วถ้าเขาแบบอยู่นิ่งๆแล้วคอเขาหันอย่างเดียวตัวไม่หันโอ้โห้
โอ เนี่ยไปจับคอเขาพี่หันเดิมเลย พี่หันดีๆผมกลัวอย่างเงี้ยเออเนี่ยพี่หันดีๆครับผมกลัว
เฮียก้าเหรอ แล้วถ้าหัวหลุดออกมาคามือ
ต่อใหม่นะพี่นะ ไลฟ์สดอยู่
ตกใจมาก
แล้วผมจะไปเอาหัวพี่หันกลับนะคะ
พี่หันดีๆผมกลัวอย่างเงี้ยเออเงี้ยพี่หันดีๆครับผมกลัว
เฮียก้าเหรอ ใครที่ทำรายการผีอยู่นะขอให้เอาเฮียไปหน่อยได้ปะ
เอาไปเฮียไปแขกรับเชิญ
ไม่เอา ไม่เอา
เอาเฮียไปแขกรับเชิญหน่อยเพราะว่า
เพราะว่าถ้ามันเจอผีมันจะถามว่าพี่มาจริงๆใช่ไหมครับแล้วมันจะเอาหัวพี่กลับคืนที่เดิมด้วย
ไม่เอา กูไม่เอา
อ่ะ
ทุกคนยังไงก็เรื่องผีใครอยากฟังเดี๋ยวมาฟังใน EP หน้าของช่องโบ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเฉลยก่อนก็คือว่าอันนี้เดี๋ยวนับไม้โบแข่งกับตัวทีอยู่
ครับ
ว่าแล้วมันเอามาเสียบอย่างนี้เพราะอะไร
ว่าใครจะได้ไม้เยอะกว่ากัน
2 4
อ๋อตัวนี้ก็บอกเสียบมานี่สิเฮีย
6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 37
อ๋อที่กูมาเสียบเนี่ยมันเลยทำให้ไม่พอใจอันนี้ของสุธี
โอ้โห
อ๋อ
ต้องมีแอคโคด้วยโอ้โห เอาไปครับโอ้โห
แอคโคพกมาเอง
มันแบบส่วนร่วมนิดนึง
2 4 6
เพื่ออะไรนะทำไมกันอ่ะ
8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30
เย้
ทำไมอ่ะ
ก็สุธีมันหยิบของเจ้ไปใส่ของตัวเองอ่ะ
2,000 นะ <laughs> ได้2,000
อ๋อนี่เล่นกินกันด้วยเหรอ
ใช่ฮะ
ใครจะได้2,000
บอกแบ่งเราไว้ดิ
แล้วเฮีย
ยังไม่ได้เล่น
โอเคทุกคนยังไงก็
ไปเดี๋ยวไว้เจอกันโอกาสหน้า
ฝากหม่าล่าของเฮียไว้ด้วยใครอยากกินแบบนี้
เฮ้ยโปรยเลย
เอาไปสร้างอาชีพได้ทุกคนสั่งซื้อชุดนี้ได้ที่ไลน์แอดตัวเฮียแล้วก็ใครที่แบบว่ารู้สึกแบบเฮ้ยช่วงนี้แบบถ่ายไม่ออกหรือแบบว่าพุงหน้าท้องมันยื่นนิดนึง
หรือว่าอยากบล็อกกันกิง
อยากบล็อกการกินก่อนที่แบบว่าเราจะกินเข้าไปเนี่ย
มันปูมันกุ้งช่วยได้
กินมันปูมันกุ้งนะฮะทุกคนสั่งที่ไลน์แอดตัวเฮียนี่
ล้อเล่นอ่ะภูมิคุ้มกันสำคัญ
วิซี
อันนี้ดีมากเลยเฮียชอบกินขอกินหน่อยอันนี้คือดี แกะนะ
แกะไปแล้ว
แกะเสร็จ
กลัวโดนตบ
อันนี้คือดี
แกะเสร็จปุ๊บแกะนะ
แกะนะ
อันนี้คือแบบตัวใหม่ล่าสุด
ใช่
เสริมวิตามินซีคุ้มกันบางคนแบบว่ากินเป็นเม็ดใช่ป่ะแต่เนี่ยคือง่ายกินแล้วอร่อยด้วยเหมือน
อร่อยด้วย
ใช่กินแล้วอร่อย
คีโต้
รสส้มลิ้นจี่
ก็ไปกดตู้มันนี่รีได้ที่ตอนนี้มี
2 สาขานะคะ
สองสาขาแล้ว
เซ็นทรัลพระราม 2แล้วก็
เมกะบางนา
โอเคทุกคนยังไงก็ฝากไว้ด้วยคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ
ไปก่อนแล้ว
สำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
ลาไปก่อน
ครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ผมบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
เขาเอาตัวบีมีชื่ออะไรบ้างอะ
บาสบุ๊กบีบีบิวโบแม่สุธีธนินครบลุงน้อย